เรียนดร.ที ภวังคนันท์รองเลขาธิการกฟผ.ท่านพันตำรวจเอกสุรพจน์ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาท่านศึกษาธิการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต1ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต2ผู้อำนวยการสำนักงานเขตมัธยมศึกษาพระนครศรีอยุธยาผู้อำนวยการสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผู้แทนท่านท้องถิ่นจังหวัดพระนครศรีอยุธยาผู้บริหารสถานศึกษาทุกเขตพื้นที่การศึกษาคณะกรรมการดำเนินงานตามโครงการพี่น้องสื่อมวลชนตลอดจนผู้เข้าร่วมการประชุมที่เคารพรักทุกท่านครับ ในวันนี้กับผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมในการเปิดโครงการนักเรียนอยุธยาปลอดภัยและห่างไกลยาเสพติดในวันนี้ เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่า ในส่วนของเด็กและเยาวชนเนี่ยเป็นกำลังสำคัญของชาติไทยของเรานะครับในวันข้างหน้าเนี่ยเด็กและเยาวชนเนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญนะครับในการที่จะพัฒนาหรือสร้างความเจริญให้กับประเทศไทยของเรานะครับในตรงนี้นะครับภารกิจอันหนึ่งเนี่ยในส่วนของทางกระทรวงศึกษาธิการก็ดีในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในส่วนของทางกระทรวงมหาดไทยนะครับหรือแม้แต่ในส่วนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยตระหนักถึงเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับว่าเราจะทำอย่างไรให้พื้นที่ของเรามีความปลอดภัยนะครับซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยผมกับดร.ทีนะครับได้เคยพูดคุยกันนะครับเนื่องจากเราเรียนหลักสูตรด้วยกันเรามีการปรึกษาหารือกันมาตลอดว่าเราจะทำอย่างไรนะครับให้ในส่วนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเราเนี่ยมีความปลอดภัยนะครับซึ่งตรงนี้ก็ในส่วนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับและก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการรวมทั้งในส่วนของหน่วยงานด้านการศึกษาหน่วยงานของตำรวจหรือแม้แต่ในส่วนของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยมาร่วมกันเพราะภารกิจหน้าที่ของในส่วนของเราเนี่ยเราเป็นเมืองที่มีการท่องเที่ยวนะครับเราจะทำอย่างไรให้นักท่องเที่ยวหรือคนที่เข้ามาในส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเราเนี่ยมีความรู้สึกว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยมีความปลอดภัยซึ่งตรงนี้เองเป็นส่วนหนึ่งว่าโครงการของทางกระทรวงศึกษาธิการนะครับเป็นโครงการหนึ่งที่จะทำให้จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเราเนี่ย เป็นการดำเนินงานว่าเรามีความปลอดภัยเป็นอย่างยิ่งนะครับก็ต้องขอบคุณในส่วนของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจขอบคุณในส่วนของหน่วยงานการศึกษาขอบคุณทุกภาคส่วนโดยเฉพาะในส่วนของภาคเอกชนนะครับเราคงจะต้องช่วยกันว่าเราจะทำอย่างไรให้เราเนี่ยไปสู่ในส่วนของการมีความปลอดภัยโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับว่าตรงนี้เป็นส่วนหนึ่ง ผนวกให้จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเราเนี่ย เป็นรูปธรรมอันหนึ่งที่ชี้ชัดว่าเรามีความปลอดภัยในเรื่องของความปลอดภัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับก็ขออนุญาตนำเรียนดร.ทีนะครับขออนุญาตนำเรียนทุกในส่วนของ ทุกท่านว่า จริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของกรมการปกครอง ในส่วนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับณปัจจุบันเนี่ยเรามีกำนันผู้ใหญ่บ้านเรามีสมาชิกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเรามีพี่น้องในส่วนของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยทุกๆวันนะครับในช่วงของเวลา ประมาณตอนกลางคืนนะครับก็จะมีส่วนหนึ่งเนี่ยกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือแม้แต่ท้องถิ่นเนี่ยไปตรวจนะครับในเรื่องของความปลอดภัยรอบๆสถาบันการศึกษานะครับแล้วก็ในส่วนตรงนี้หรือบริเวณที่ใกล้เคียงที่เป็นจุดเสี่ยงครับตรงนี้เราก็มีการดำเนินงานเนี่ยผนวกกับสถานีตำรวจภูธรในพื้นที่อยู่แล้วนะครับก็ขอ เรียนให้ท่านดร.ทีแล้วก็ฝากไปถึงท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านรัฐมนตรีว่าการ ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีแล้วก็จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับมีความพร้อมจะดำเนินการให้ประสบผลสำเร็จเป็นไปตามวัตถุประสงค์ทุกประการครับ ขอบพระคุณครับ